เสียงคลิปในรถที่เขาคาดการณ์ว่าจะใช่นักร้องกับน้องพิตตี้หรือไม่ย้อนกลับมาที่คลิปหน่อยก็ได้ผมคงไม่ต้องทวนซ้ำแล้วนะเพราะทั้งหมดนี้ก็ย้ำกับคุณผู้ชมว่าถึงที่สุดเราต้องรอฟังพวกเขาชี้แจงทั้งหมดด้วยอย่าเพิ่งไปตัดสินเพราะถ้าฟังจากตัวเต็มคือตัวเต็มเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ฟังนะแล้วเอาจริงเนี่ยเห็นบอกว่าเดี๋ยวอีซอขยี้ข่าวกับเจ๊มอย
ครับ อา วีพัฒน์ฮะ
V+ เขาจะลงเปิดคือ16 เมษาให้กันหนำน้ำกันให้เต็มที่ก่อนแต่ก็ต้องย้ำมันมีบางช่วงคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวไปตามจากข่าวสดออนไลน์ต้องให้เครดิตข่าวสดเขาด้วย
ครับ
อันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างผู้ชายนะ มันเหมือนกับผู้ชายไม่รู้จริงๆหรือเปล่าว่าผู้หญิงคนนี้ คบกับผู้ชายอีกคนหนึ่งอยู่
อืม
เพราะในภาพวันนี้นอกจากเสียงบางท่อนที่เราได้มาอย่างเสียงกรณีที่อะไรนะให้บอกว่าเป็นผัวเนี่ย
อา
ดูเหมือนกับเป็นการหยอกเอิญกันเล่นๆถูกไหมฮะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยล่าสุดข่าวสดออนไลน์ซึ่งต้องย้ำรอฟังทั้งหมดชี้แจงก่อนนะเราก็ควรจะฟังทั้งหมดเลยทั้งนักร้องทั้งพิตตี้
ครับ
ล่าสุดเนี่ยเอาขึ้นบางช่วงแล้วกันทีมงานขึ้นเพจเลยเดี๋ยวต้องจบแล้วเดี๋ยวเวลาเกิน
ครับ
เอาขึ้นเพจบทสนทนาบางช่วงบางตอน
เป็นบทสนทนาฮะในรถ part ที่1เดี๋ยวเปิดผังข้อมูลขึ้นมานี่อันนี้
ไม่ใช่ อย่าเปิดผิด
เป็นผังข้อมูลก็คือวันนี้เองต้องขอบคุณทางข่าวสดออนไลน์เขามีการลงเอาไว้แล้วก็บอกว่ามันมีคลิปที่ ได้ฟังได้เห็นกันมาก่อนหน้านี้และเป็นคลิปลักษณะก็คือบอกว่าน่าจะเป็นการเกิดขึ้นภายในรถแล้วก็มีการพูดคุยกันระหว่างชายหญิงเนี่ยฮะเสียงก็คือเหมือนกับคลิปที่เราได้มานี่แหละแต่เป็นอีกช่วงหนึ่งลักษณะก็คือว่า เข้าใจคุณผู้ชมถ้าเกิดใครฟังคลิปซ้ายมือมันเป็นคลิปก่อนจะไปถึงห้องพักเหมือนก่อนถึงที่พักแต่คลิปที่มีการเปิดออกมาจากข่าวสดเนี่ยขวามือน่าจะเป็นคลิปหลังจากออกมาจากห้องแล้วหรือเปล่าตามที่ผู้ชายเขาเล่าว่าเขาไปตาม
เอาย่อๆเลยประโยคที่มันพีคที่สุดเนี่ยมันมีประโยคเช่นคำว่าที่รักใช่ไหม
ใช่ฮะ
หรือแม้แต่คำว่าอีกคำหนึ่งก็คือ
นอกจากนี้ก็คือมีการเรียกกันเหมือนทำนองว่าผู้ชายมีการสอบถามว่าคนคนนั้นเป็นใครผู้หญิงบอกคนนี้คือแฟนเก่า
ที่รัก มันขับตามมาไหมผมเอาย่อๆแล้วกันนะไปอ่านต่อจากข่าวสดได้เลยขอบคุณข่าวสดออนไลน์ผมเอาบางท่อนเพราะเข้าใจว่ากว่าเขาจะได้ข้อมูลก็สำคัญประโยคบางคำเช่นที่รักมันขับตามมาไหมเหมือนนักร้องคนนี้กำลังตกใจหรือเปล่าว่าเฮ้ยแฟนของพิตตี้ขับตามมากับบางประโยคเลยเนี่ยก็คือตอนนี้พี่กลายเป็นชู้หรือเปล่าคำพวกนี้แหละฮะคุณผู้ชมฮะซึ่งอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างผู้ชายไม่ได้เข้าข้างนักร้อง
อืม
มันเหมือนกับผู้ชายเขานักร้องต้องเรียกอย่างนี้ขออภัยนักร้องเขาอาจจะไม่รู้หรือเปล่าว่าเฮ้ยน้องพิตตี้คุณคบอยู่กับอีกคนนึงเหรออ่ะถูกไหม
อืม อืม
เดี๋ยวทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่เป็นไร ล่าสุด อีซอขยี้ข่าวจุดอีซอ ต้องไปตามของจริงนะฮะของจริงคนติดตาม2ล้านกว่าคุณผู้ชมอย่าไปเอาไอ้พวกเซินเจิ้นนะฮะเดี๋ยวอีซอเขาชอบจะบ่นด้วยเขาบอกแหมสื่อหลักบางทีมันก็เปิดผิดเปิดถูก
ครับ
ของจริงอีซอจุดอีซอของจริงคนติดตาม2ล้านกว่า
ครับ
อีของเก๊นี่ไม่ใช่นะฮะเพราะฉะนั้นเช็คก่อนนะแล้วก็อีกเพจหนึ่งเคเจมอย
อา
V+
ครับ
เขาจะเปิดของเต็มคือ16 เมษายนส่วนใครที่ถามช่อง8มาเราจะไม่เปิดแล้วเราจะจบแล้วเราจะรอหลังให้ไปกระหน่ำน้ำกันให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาคุณผู้ชมครับก่อนจะจบค่ำคืนนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งนักร้องเองก็ดีซึ่งอย่างที่บอกถ้าสมมุติเสียงมันเป็นตามนี้หรือนักร้องเขาไม่รู้จริงๆว่าพิตตี้เอ้าคุณคบกับผู้ชายนี่
ครับ
แต่วันนี้ครอบครัวน้องผู้ชายเปิดใจช่อง8ครับครอบครัวน้องผู้ชายที่เขาบอกว่า น้องผู้หญิงไปทำงานกับนักร้องแล้วเขาสงสัยว่าทำไมคืนนั้นกลับดึกแล้วทำไมนักร้องกับแฟนสาวเขาถึงขึ้นไปบนคอนโด เอาทีละ part เอาเปิดภาพเลยครับทีมงานเวลาก็จะหมดแล้ว ล่าสุดเนี่ยวันนี้เอาเสียง part ที่1ที่ครอบครัวของทางด้าน
อืม
ฝ่ายชาย
ครับ
เรียกแบบนี้เขาบอกเลยว่าเขาสงสารน้องพริตตี้นะฮะเนื่องจากว่าที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับทีมงานต้องเปิดภาพคลิปเสียงที่เอาขึ้นมาด้วยครับเมื่อกี้นี้ เขาบอกว่าเอาจริงระหว่างน้องพิตตี้กับลูกชายของเขาคุณผู้ชมฮะรักกันมากส่วนอนาคตน้องพิตตี้กับผู้ชายจะคบกันต่อไปไหมคุณแม่บอกว่าตอบไม่ได้ และที่สำคัญคุณแม่ของน้องผู้ชายยังบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองชื่นชอบดาราชายคนนี้มากๆชื่นชอบตั้งแต่เขาร้องเพลงแล้ว เขาก็มีภาพลักษณ์ที่ดีขณะที่ลูกชายแม่ก็คือผู้ชายคนนี้แหละที่รู้สึกว่าน้องพิตตี้กำลังจะไม่รักเขาแล้วหรือเปล่าเขาบอกว่าเขาก็เข้าใจหัวอกลูกชายเขาเหมือนกันส่วนน้องพิตตี้ที่ผ่านมาเป็นเด็กน่ารักและน้องพิตตี้เป็นคนซึ่งปฏิบัติตัวดีมาโดยตลอด ถามว่าผู้ชายกับพิตตี้ยังคบกันอยู่ไหมแม่ยืนยันว่าผู้ชายกับพิตตี้ก็คือลูกชายแม่กับน้องพิตตี้วันที่2 เมษาเห็นบอกว่ายังเจอกันอยู่เลย
อืม
สองคนนี้คือลูกชายแม่กับน้องพิตตี้ก็ยังรักกันดีไม่มีท่าทีอะไรที่คิดว่าลูกชายแม่จะเลิกรากับพิตตี้
อืม
ฟังเสียงคุณแม่ชี้แจงช่วงที่1ฮะ
เครียดเนาะเพราะว่ามันกระท
น่าจะเครียดใช่ไหม
บไปหมดเลย
อืมแต่
เพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันมาตั้ง7 ปีแล้วเกือบ8 ปีอ่ะ
อ๋อ
ก็วางแผนกันหมดแล้วอ่ะแล้วมาเป็นแบบนี้เขาก็เลยเครียดเนาะ
วางแผนหมายถึงวางแผนแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะพ่อ
ก็ แผนคือสร้างชีวิตกันหมดแล้วไง
อ่าอ่าอ่า
แล้วมันก็มาเป็นแบบนี้เนาะ
แต่ก็คือไม่เคยรู้ว่าเขามีปัญหาอะไรยังไงกันไม่ที่ผ่านมาไม่เคยมีเท่าที่รู้มา
ไม่มีนะไม่มี
ไม่มีเลยฮะ
เรื่อง
ไม่มีแววไม่มี
ถ้าก่อนดาราคนนี้ก็คือก่อนหน้านี้ไม่มี
ท่าทีเลย
ไม่มีค่ะ
เรื่อง
ไม่มีฮะ
ไม่มีเลยไม่เคยมีเลย
อื่นเลยเนาะ 7 ปีก็คือราบรื่นไม่มีอะไร
ใช่ค่ะราบรื่นเลยแต่ว่าก่อนอดีตนู้นไม่รู้นะตอน
อืม
ที่ไม่รู้จักลูกชายเราก็ไม่รู้นะ
อ๋อ
แต่ว่าตอนมาอยู่ก็น่ารัก
แล้วตอนนี้ยังไงอะตอนเนี้ย
<laughs> ก็ไม่มี
กับ
ครับ
อะไร
เพราะฉะนั้นน้องผู้ชายกับน้องพิตตี้จะคบกันต่อไปไหมคุณพ่อคุณแม่จะไม่ก้าวล่วงต่อมาสั้นๆ เห็นบอกว่าน้องพิตตี้เสียใจมากคุณพ่อคุณแม่ได้ทราบเรื่องแล้วเพราะเมื่อวานนี้เห็นบอกโทรศัพท์ไปหาน้องพิตตี้น้องพิตตี้ร้องไห้และก็ให้เพื่อนเนี่ยเหมือนเขาขอโทษแทน
อืม อืม
ขณะเดียวกันเสียงที่ได้ยินเนี่ยนะฮะในคลิปเสียงขวามือ คือมาจากกล้องของรถลูกชายของคุณแม่กับคุณพ่อโดยเป็นรถ MG ซึ่งฝ่ายชายเขาเอาให้น้องพิตตี้ขับเพราะฉะนั้นเสียงที่ได้ยินจากในรถจึงเป็นเสียงที่คุณพ่อคุณแม่บอกว่าลูกชาย
ครับ
น่าจะได้ยินเสียงว่านักร้องคุยกับพริตตี้สาวนะครับจริงๆแล้วเห็นบอกคุณพ่อคุณแม่ของน้องผู้ชายเนี่ยบอกกับเราด้วยนะครับบอกว่าเอาจริงเนี่ยนะ
ครับ
ลูกชายเนี่ย เอาเรื่องนี้ ออกมาพูดเนี่ย พ่อกับแม่ไม่รู้มาก่อน
ใช่ครับ
มารู้ก็พร้อมกับที่เป็นข่าวแล้ว
อืม
เดี๋ยวลองฟังเสียงคุณแม่ชี้แจงเรื่องนี้ครับเรื่องกล้องหน้ารถครับ
การเขาพูดว่า
เออว่า
บอกว่าเลิกกันไปแล้วตั้งแต่พฤศจิกาหรืออะไรใช่ไหมคะแม่
เลิกกันไปแล้ว ผู้จัดการนั่นแหละเขาพูดเขาไปให้สัมภาษณ์ว่าเลิกกันแล้วแต่แม่ก็ยังไม่ได้ถามน้องนะน้องผู้หญิงอ่ะ
ค่ะค่ะ ว่าพูดจริงหรือเปล่า
ว่าพูดจริงเปล่าเพราะว่าเลิกพฤศจิกาอะไรปีใหม่ก็ยังมานี่อยู่เลยก็มาอยู่กับแม่อยู่เลยปีใหม่
อ๋อปกติถ้าพวกเทศกาลเขาก็จะมาฉลองมาอะไร
จะมาตลอด
เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่บอกจะเลิกกันอะไรกันปกติทุกอย่าง
รถอะไรก็เป็นรถผู้ชาย
อ๋อรถคันนั้นที่เขาถึงถอดเมมออกมาได้เพราะเป็นรถของลูกชายแม่เอง
รถเขา ใช่รถเขา
อ๋อ
รถลูกชาย เขาก็ซื้อตอนที่เขามาอยู่ด้วยกันนั่นแหละก็ซื้อเขามาเข้ามาในครอบครัวแล้ว
อืม อืม อ๋อ
ก็คือรถน่ะมันจะมี รถมันจะมีอะไรอยู่ในรถไง
ค่ะ
ไปไหนก็จะรู้หมด ลูกชายไปไหนก็เขาก็จะรู้ลูกแฟนไปไหน
นี่ครับเอาประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้อย่างที่บอกเราไม่ใช่ศาลอย่าเพิ่งไปตัดสินเพราะถ้าเราฟังดูเหมือนถ้าฟังจากคลิปเสียงอย่างที่บอกนักร้องเขาก็น่า ไม่รู้หรือไม่
ครับ
ว่าน้องพิตตี้มีแฟนอยู่แล้วส่วนน้องพิตตี้ก็ได้แต่เสียใจคือวันนี้พิตตี้ต้องออกมาพูดแล้วแหละว่าข้อเท็จจริงเกิดอะไรส่วนน้องผู้ชายเนี่ยซึ่งเป็นแฟนกับพิตตี้เขาก็บอกว่านักร้องน่าจะรู้เรื่องนี้ อ่ะประมาณนี้ก่อนจะจบคุณผู้ชมฮะเอาบาร์ทั้งหมดลงไปไอ้มุมจอลงไปนี่ฮะล่าสุดน้องนิชาเป็นวันเกิด
ครับ อืม
น้องนิชาเนี่ยก็คุณแม่น้องนิชาเข้าไปโพสต์ให้กำลังใจน้องนิชาเดี๋ยวดูโพสต์ของคุณแม่น้องนิชาสักนิดหนึ่งเห็นบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ท้องฟ้าน่าจะสว่างสดใสอ่ะเปิดภาพขึ้นมาให้ดูหน่อยนี่ฮะขณะที่ล่าสุดจริงๆน้องนิชาก็โพสต์รูปท้องฟ้าอีกใช่ไหมไอ้
ครับ อืม ครับ ใช่ฮะก็คือเมื่อประมาณไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะฮะช่วงที่รายการเราเข้ามีการโพสต์เป็นสตอรี่นะฮะแล้วก็ถ่ายบนท้องฟ้าแล้วก็เขียนสั้นๆไว้ว่าวันนี้ท้องฟ้าสวยหัวใจสีเทาฮะ
นี่ฮะ นี่ครับอ่ะแต่จะยังไงก็ตามแต่ก่อนจะจบตรงนี้ผู้จัดการของคุณโตโน่ก็เคยออกมาบอกว่าก่อนหน้านี้คุณโตโน่กับน้องนิชาห่างๆกันมาสักพักหนึ่งถูกไหมฮะ ล่าสุดความดีของโตโน่ก็ต้องยอมรับที่ผ่านมาเขาก็ช่วยเหลือโรงพยาบาลเยอะมากกับการว่ายน้ำเห็นบอกว่าวันนี้ชาวบ้านเองก็ห่วงโตโน่เหมือนกันนะคือวันนี้เราไปที่นครพนมคุณผู้ชมฮะไปดูโรงพยาบาลนครพนมหน่อยคือต้องยอมรับว่าความดีโตโน่อันนี้พูดแบบไม่ได้เอาใจใครนะ
ครับ
ความดีเขาก็มีอ่ะ
อืม
ถูกไหม
ครับ
แล้วโรงพยาบาลในที่ก่อสร้างมาส่วนหนึ่งก็คือเงินบริจาคที่โตโน่ว่ายน้ำ
อืมใช่ฮะ
ล่าสุดวันนี้ชาวบ้านห่วงโตโน่มากอย่างคุณไพรัตน์ขอบคุณโตโน่
ใช่เขาบอก
บอกที่เขามีชีวิตมารักษาตัวได้วันนี้เพราะโตโน่มาช่วยเหลือ
เป็นการพาคุณย่าอายุ 81 ปีมาเป็นโรคหัวใจเข้ามารับการรักษาเขาบอกแบบนี้ที่การช่วยเหลือก่อนหน้านี้ที่คุณโตโน่มีการว่ายน้ำข้ามโขงอะฮะคือเบื้องต้นเองเขาบอกย่าเองเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีอุปกรณ์การแพทย์จากที่คุณโตโน่ไปว่ายน้ำแล้วเอาเงินมาสมทบที่โรงพยาบาลซื้อเครื่องมือแพทย์ให้เนี่ยเชื่อไหมเขาอาจจะไม่ได้รักษาที่นครพนมนะตัวคุณย่าเขาต้องส่งตัวไปโรงพยาบาลศูนย์ที่สกลนครแทนแต่ตอนนี้ประหยัดการเดินทางด้วย
ครับ
โตโน่และทราบไหมว่าอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ เกี่ยวกับโรคหัวใจนี่โตโน่เป็นคนนำมาบริจาค
ทราบค่ะ
ถ้าหากว่าโตโน่ไม่เอามาบริจาค โรงพยาบาลใกล้สุดเกี่ยวกับโรคหัวใจต้องไปที่ไหนฮะ
ศูนย์สกลค่ะ ศูนย์หัวใจจังหวัดสกล
ศูนย์
ขณะที่คุณลำทูนอีกคนหนึ่งไอซ์ว่ายังไงบ้าง
ครับ คุณลำทูนก็บอกว่าพาสามี 73 ปีมารักษาโรคหัวใจเหมือนกันก็ขอบคุณโตโน่มากๆที่เอาเครื่องมือพวกการแพทย์มาบริจาคและมันช่วยชาวบ้านได้มากจริงๆตอนนี้เป็นข่าวก็เขาชาวบ้านก็บอกว่าก็ไม่รู้จะแสดงความคิดเห็นยังไงแต่ขอบคุณที่ผ่านมา
ขอขอบคุณมาก
อืม
ขอบใจมากนะ
อืม
โลก
อืม อยากจะให้โตโน่มาช่วยอะไรอีก
ห้องน้ำสร้างห้องน้ำตรงนี้มันไม่มีห้องน้ำไม่มีอะไร
โอ้
เดินไปไกลๆ
โอ้อยากได้ห้องน้ำ
เป็นของมันต้องมาเกิดธรรมดาเขา
เออ
ครับอ่ะเดี๋ยวเราก็รอดูว่าทั้งหมดนี้หลังสงกรานต์แต่ละฝ่ายจะชี้แจงอะไรยังไงบ้างไหมเข้าใจว่าถ้าทุกอย่างพูดความจริงสังคมก็คงจะได้ หมดความสงสัยว่ามันเกิดอะไรกันแน่อ่ะทั้งหมดนี้เอาประมาณนี้แล้วกันนะฮะ